ครับก็ผ่านไปครับจากรายการรอบบ้านเมืองหนองบัว ทางจังหวัดหนองบัวลำพูก็ยังมี โครงการสำคัญนะครับในการบันทึกข้อตกลง ร่วมมือโครงการนะครับบริหารจัดการพลังงานสะอาดแบบครบวงจรครับร่วมกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนวันที่เจ็ดที่ผ่านมาครับห้องประชุม ศูนย์บัญชาการนะครับเหตุการณ์จังหวัดหนองบัวลำพูศาลากลางจังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ร่วมกับนาวาโทปริญญาลักวานิชนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท อี เอ ฟูทูล่านะครับจำกัดลงนามข้อตกลงนะครับ ในการบริหารจัดการพลังงานสะอาดครบวงจร โดยมีท่านรองสสินนะครับพัฒนาพิรมแล้วก็ท่านรองพิสิทธิ์ชัยนะครับอภัยปิยกุลรองผู้ว่าการจังหวัดปลัดจังหวัดและพลังงานจังหวัดนะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดนี่ก็ จังหวัดหนองบัวลำพูจะตั้งโครงการนะครับเพื่อบริหารจัดการ พลังงานลดต้นทุนพลังงานแบบครบวงจร ขับเคลื่อนนโยบายรัฐผลักดันมุ่งสู่การ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะครับซึ่งโครงการดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเพื่อโครงการต้นแบบในการนำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้ร่วมกับการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าในรูปแบตเตอรี่ เพื่อทดแทนการใช้เชื้อเพลิงนะครับรวมทั้งเพื่อสำรองพลังงานไฟฟ้าภายในจังหวัดด้วยนะครับถือว่าให้ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำคัญนะครับเพราะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราก็ใช้กันทั้งพลังงานไฟฟ้าเราก็ใช้กันทุกครอบครัวนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ ก็ยังจังหวัดก็ยัง นอกจากจะทางด้านการทดแทนสนับสนุนให้การข้อมูลประชาชนในการเกิดความสนใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าและการใช้งานนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนี้ก็เริ่มมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้น พี่บินเป็นไงรถไฟฟ้าในความรู้สึกของพี่บินคิดว่ายังไงดีไม่ดียังไงในความรู้สึก คนกรุงเทพใช้เยอะไหม
ตอนนี้ก็เยอะขึ้นครับ แล้วก็ ดีมาก ถือว่าดีมาก แล้วก็เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้มันครับ
แล้วก็เรื่องชาร์จแบตเตอรี่เขาบอกมันมีปัญหาเลย
ชาร์จแบตเตอรี่ตอนนี้คิดว่าอีกสัก สี่ถึงห้า ปีน่าจะชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นแบบประมาณว่าชาร์จครั้งหนึ่งอาจจะ แปดร้อย โลอะไรเงี้ยครับ
เออก็
คิดว่ามีนะได้ครับ
เออเขาบอกว่า
เพราะว่าเทคโนโลยีมันไวมากตอนนี้
เออ ตอนแสดงว่าคนเริ่มหันมาใช้เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ คนหันมาใช้เยอะขึ้น แต่ว่าเรื่องรถไฟฟ้าคือเทคโนโลยีเขาจะเปลี่ยนไว ไวกว่ารถยนต์ทั่วไป
อืม ก็จะ
ซึ่ง ถ้าถ้าพูดกันตามตรงมันจะถูกลงครับ
มันจะถูกลง
คือมือสองยิ่งจะถูกลง
เออ
แล้วก็คนก็จะจับจับซื้อจับจ่ายได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ ซื้อแล้วก็ประหยัด เงินในกระเป๋าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันควันพิษก็จะน้อยลง
ใช่ไม่มีควัน เพราะว่า
ไม่มีควันได้
ไป จอดตามที่ต่าง ๆ นู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องกลัว
เออ
จอดนอนจอดอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวควัน
เออ
ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่มี
เรียกว่า
ไม่มีอยู่แล้ว
คำว่าประหยัดด้วยแล้วก็
ประหยัด
แล้วข้อดีเนาะถ้ามันเงียบเนี่ยมันก็จะไม่ส่งเสียงรบกวนคนอื่นเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รถซิ่งเนี่ยคงไม่มีนะรถไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อันข้อดีมากๆเลยเพราะรถซิ่งเนี่ยคนน่าเบื่อนะเพราะว่าบางทีเสียงดังมากเลยแต่ว่าก็ต้องลดลงไม่เป็นการขับรถก็จะเป็นขับแบบสุภาพเรียบร้อยมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างหนึ่งก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของควันพิษเนี่ยแม้ในกรุงเทพมหานครนี่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างอะที่ผ่านๆมา
ถ้า ถ้า
เราคนอยู่ในกรุงเทพสัมผัสเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ถ้าตอนนี้ ถ้าอยู่กรุงเทพตอนนี้ช่วงนี้ก็ฝนตก
ฝนตกดีขึ้นใช่ไหม
ก็จะดี ก็จะดีครับ
เออก็ดีขึ้น
ไม่มีปัญหาอะไรแต่เราต้องรอ
ก็
รอดูหน้าหนาวอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นอาการยังไง <chuckles>
เนี่ยก็เลยเห็นว่านี่ครับเพราะว่าคนเราก็ไปใช้แรงงานไปประกอบอาชีพในกรุงเทพมหานครมากมายเพราะฉะนั้นก็สิ่งสำคัญตอนนี้ต่างจังหวัดก็เริ่มเริ่มใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นแล้วเริ่มละเพราะเดี๋ยวนี้มีที่ชาร์จแล้วนะตามปั๊มต่างๆก็เริ่มเห็นแล้ว
ยังไม่แน่ใจ ดีครับ จริง ๆ ชาร์จอยู่บ้านก็ได้คือ
ชาร์จอยู่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เขาก็ติดให้ฟรีช่วงนี้
ติดเออ
รถมาพร้อมกับที่ชาร์จอยู่แล้ว แล้วก็ถ้า คือถ้าเราต้องดูว่าเราใช้รถเยอะไหม ถ้าเราใช้รถเยอะผมก็แนะนำเป็นไฟฟ้า คือพูดกับใครก็บอกแนะนำเป็นใช้รถไฟฟ้า ถ้าวันหนึ่งอะขับ ร้อย โลขึ้น อย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าไปไฟฟ้าเลย
อืม
ถ้าวันหนึ่งใช้ ร้อย โล คือไปไฟฟ้าเลยดีกว่า
เออเพราะเพราะเพราะว่าใช่เพราะว่าประมันประหยัดไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ถ้ามากกว่านั้นใช่ครับ ก็โลหนึ่งไม่ถึงบาทครับ
เออแล้ว
ถ้ารถ ถ้ารถเป็นไซซ์เล็กเหมือนเหมือนคล้าย
อ่า
ๆ แจ๊ส อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เป็นรถไฟฟ้าที่เป็น Eco Car เหมือนไซซ์ Eco Car ไซซ์เล็ก ยิ่ง ยิ่ง ห้าสิบ ตังค์เองครับ
อืม
โลหนึ่ง ห้าสิบ ตังค์
ก็โอ้โหถือว่าประหยัดเยอะนะเพราะว่า
ถูกมาก เยอะมากครับ
อย่าลืมว่าน้ำมันเพราะราคามันผันผวนนะน้ำมันเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงเราก็ยากลำบากเหมือนกันแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยของเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเยอะมากเนาะเป็นประเทศที่เขาอยากมาเที่ยวกันติดระดับโลกนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสิบในประเทศไทยมีชื่อในนั้นคนก็อยากจะไปมากสุดก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังมีแถวพัทยาแถวภูเก็ต อันนี้เขาน่าเขาอยากไปเที่ยวกัน คนต่างชาติชอบไปเที่ยว ค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูกโรงแรมหรู แต่ถ้าเรื่องของควันพิษถ้ามีบางทีบางประเทศเขาก็เขาไม่อยากมาเหมือนกันนะ
ใช่ ๆ
เพราะว่าคำว่าฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม ไม่ใช่เรามองเห็นว่าไม่สำคัญมันสำคัญอยู่
ใช่ครับ ใช่ ฝรั่งเขาก็รู้นะ
เขาก็รู้เพราะว่า
เขาก็รู้
คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาก็อายุมากถูกไหมคนเกษียณนี่เขาก็อยากได้อากาศที่บริสุทธิ์ถ้ามาแล้วเจอเจอควันพิษในกรุงเทพเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะทั้งที่กรุงเทพเป็นจังหวัดเป็นเป็นเป็นเมืองหนึ่งที่คนอยากมาเที่ยวเยอะคนต่างชาติมาเที่ยวเพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากเที่ยวไปสัมผัสข้อดีก็คืออาหารถูกโรงแรมดี แล้วก็เพราะฉะนั้นก็สิ่งสำคัญถ้าเราใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นควันพิษมันก็น่าจะลดน้อยถอยลง นั่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ภาครัฐก็คงจะให้ความสำคัญแต่ว่าเราเยาวชนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยจะช่วยกันถ้ามีตังค์เนาะจะซื้อรถใหม่ก็น่าจะลองพิจารณาเนาะใช่ไหมรถไฟฟ้าดู
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมสกูตเตอร์ด้วย
ยังไงก็ประหยัดขึ้นอยู่แล้วแน่นอน
ประหยัดแน่นอนใช่ไหม
ราคาก็
ราคาก็จับต้องได้
จับต้องได้ ยิ่ง
อืม
อาจ ต่อไปมือสองอาจจะถูกมากเลย
อืมอืม
ถูกกว่ารถ รถทั่ว ทั่ว ๆ ไป
ครับตัวนี้คงรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวครับทางสวทหนองบัวลำพู เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คง คงจะหมดเวลาเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมสุวรรณชัยสิบหมู่
พลวัตครับ
ลักษณียานนท์นะครับวันนี้มาแพ็คคู่พ่อพ่อลูกมาเจอกันครั้งแรกเข้ามารายการนี้ครับยังไงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ